สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับวิชาทัศนศิลป์กับครูจ๋ากันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจ๋าจะมาสอนเรื่องการวาดภาพระบายสีด้วยสีโปสเตอร์ 2 ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ เด็กๆไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันก่อนนะคะค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนวิธีการระบายสีโปสเตอร์กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือปฏิบัติกันจริงๆท้ายชั่วโมงค่ะ ซึ่งวิธีการระบายสีโปสเตอร์มีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ คือ 1. ผสมสีกับน้ำในสัดส่วนที่พอเหมาะก่อนค่ะ และ 2. ใช้พู่กันจุ่มสีและมาระบายลงบนกระดาษวาดเขียนนะคะ ยังจำกันได้อยู่ไหมคะเด็กๆ มาทบทวนอีกนิดนึงค่ะ ในเรื่องของขั้นตอนการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ขั้นตอนค่ะ คือ 1. ให้เด็กๆร่างภาพด้วยดินสอก่อนนะคะ 2. ระบายสีค่ะ 3. ตกแต่งภาพให้สมบูรณ์นะคะ และ 4. ได้ภาพสำเร็จค่ะ เด็กๆสามารถศึกษาในหน้า 32 ได้นะคะ จากหนังสือวิชาทัศนศิลป์ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปลงมือปฏิบัติงานกันนะคะครูจ๋าเอาตัวอย่างผลงานการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์ มาให้เด็กๆชมกันก่อนนะคะ เพื่อกระตุ้นจินตนาการของเด็กๆแต่ละคนนะคะ เผื่อใครไม่มีไอเดีย สามารถนำภาพที่ครูจ๋ายกตัวอย่างไปวาดได้นะคะเด็กๆถึงเวลากิจกรรมท้ายชั่วโมงกันแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆมาฟังคำชี้แจงจากครูจ๋ากันก่อนเลยนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์ 2 โดยเลือกวิธีการทำใบงานด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ดังต่อไปนี้นะคะ 1. ให้นักเรียนปริ้นใบงานออกมาทำก็ได้ หรือ 2. การเขียนคัดลอกใบงานตามรูปแบบใบงานที่กำหนดให้ ลงใส่สมุดวาดเขียนหรือกระดาษรายงานก็ได้นะคะ ย้ำนะคะ นักเรียนจะเลือกวิธีการทำใบงานรูปแบบไหนก็ตาม หลังจากทำใบงานเสร็จแล้ว เด็กๆจะต้องเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ เพื่อสะดวกในการตรวจงานและการกรอกคะแนนของครูจ๋านั่นเองค่ะ เด็กๆไปรับชมใบงานกันก่อนที่จะลงมือปฏิบัติงานกันนะคะ ใบงานค่ะเด็กๆ ใบงานเรื่องการใช้สีโปสเตอร์ระบายภาพค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะลงมือปฏิบัติงานการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์กันท้ายชั่วโมงนี้ เด็กๆอ่านคำชี้แจงในใบงานให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะคะ เพื่อที่ใบงานหรือผลงานของเด็กๆออกมาจะได้ดูดีถูกต้องนั่นเองค่ะ ฉะนั้นถึงเวลาแล้วค่ะ ท้ายชั่วโมงที่เหลืออยู่นี้เด็กๆเอาเวลาไปลงมือวาดภาพระบายสีโปสเตอร์ให้สวยงามกันต่อเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์ของพี่ๆป.3 ในวันนี้ ไม่ยากเกินความสามารถของพี่ๆกันเลยใช่ไหมคะ ชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ และครูจ๋าจะกลับมาพบกับเด็กๆใหม่กับชั่วโมงและกิจกรรมต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ